อ่า จุมเรียบซัว อ่า ที่ปัดน้ำฝนเลยนะบองนะ เอ็น วัน ดับเบิลยู แซด วัน เซเว่น ไฟว์ ทู เอท ดี นะบองนะ อ่า นี่คือขนาด ขนาดเล็ก อ่า ต่อไปเป็นขนาดใหญ่นี่ อ่า part นี้ number นี้เลยนะบองนะ เอ็น วัน ดับเบิลยู แซด วัน เซเว่น ไฟว์ ทู เอท ซี นะบองนะ มีไซส์ใหญ่และไซส์เล็กนะบองนะ สินค้าส่งออกกรุงพนมเปญเสียมเรียบประเทศเมนเจยศรีโสพลจังหวัดปัตตาบองนะ ยี่สิบห้า จังหวัดของกัมพูชาเลยนะ สินค้าส่งออกกรุงพนมเปญเสียมเรียบประเทศเมนเจยศรีโสพลจังหวัดปัตตาบองและ ยี่สิบห้า จังหวัดของกัมพูชาเลย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก แปด สาม ห้า สาม หรือบวก หก หก แปด หนึ่ง แปด แปด หก แปด สาม ห้า สาม โอกุเจริญโอกุเจริญ